หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ อยู่ผมตัง SongDoHe นะครับ ในที่สุดตัวแห่งราชันมันก็เข้ามาสักทีครับ ซึ่งมันคู่ควรกับผมมากที่ผม เล่นตัวคนอื่นแล้วหงุดหงิดแบบเชิญจังเลย ซึ่งผมเนี่ยมีฮาคิแห่งราชันอยู่กับตัวอยู่แล้ว และตัวนี้มันเหมาะกับผมมาก ไอสัตว์ลมหมด ตัวนี้มันเหมาะกับผมมากเลยนะครับ เพราะเจ้าตัวนี้มันสามารถทำลาย ice wall ได้ในเสี้ยววินาทีนะครับ เรามาดูความสามารถของตัวนี้กันนะผมนะสกายเลอร์เหยียดลู่โอ้โห แล้วขี้งกจังเลยเนี่ย โอ้โห อัพก็ไม่อัพด้วยเนี่ย โอ้ ตัวใครก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ใช่ตัวเราครับ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ใช่ตัวเราครับผม นี่อัพให้ด้วย เป็นไงล่ะ ความสามารถนะครับผมนะ ปลดปล่อยคลื่นเสียงออกไปด้านหน้า สร้างความเสียหายต่อ ice wall ในระยะ 88 เมตร จำนวน 5 หน่วย cooldown 46 วิ เพิ่มอัตราการฟื้นฟูเลือดตามจำนวน ice wall ที่สกายเลอร์ใช้ในเกมนี้ เริ่มต้นที่ 8 หน่วย เอฟเฟกต์ฟื้นฟูไม่สามารถทับซ้อนได้ โอ้ มันเพิ่มเลือดด้วย นี่ผมก็ไม่รู้เลยนะครับเนี่ย คือมันเพิ่ม 8 หน่วย ผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องไปลองใช้กันดูนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะสุ่มเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับ Lucky Royal ผู้รอดชีวิตคนใหม่สกายเลอร์ นี่ แต่คุณอยากรู้ไหมหมดกี่เพชร เดี๋ยวผมมาสุ่มให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดคลิปก่อนนะครับ พอดีผมให้ลูกน้องผมอะสุ่มนะครับ
ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม
เดี๋ยวปิดเสียงมันก่อนรำคาญนะครับ เห็นแล้วหงุดหงิด นี่ครับ ผมก็ได้ทำการให้ลูกน้องผมสุ่มแล้วนะครับ เรามาดูนะครับว่าลูกน้องผมสุ่มหมดไปกี่เพชร
เองนะครับผมมาไม่พูดพร่ำทำเพลงทีเผลอเลยละกัน ได้แน่นอนเท่าไหร่นะครับจังหวะนี้ยังไงก่อนสิ GM หรือว่าไม่ได้แน่นอนว่าไม่ได้นะครับผม บ่นซะยาวไม่ได้เฉยเลย <coughs> มากดแล้วกัน ชัวร์แค่2ทีการันตีโอ้โหเมย์คุณผู้ชมครับผมเมย์ตัวละครที่ถูกจัดๆนะก็ไม่เห็นจะแพงเท่าไหร่เลยนี่
สองอันได้เลย เกินไปหรือเปล่าสองอันได้เลยก็ผมมันดวงดีอยู่แล้วครับ <laughs> ก็ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรครับ อยากโดนโถมครับ ก็ก๊อปคลิปเขาไม่พอนะครับ เอาตัวเขามาด้วยเอาตัวเจ้าของเขามาด้วยอ่ะอยากโดนโถมอะครับ คือช่วงนี้ผมทำคอนเทนต์โดนด่าไปเยอะไง ยิงศพเขาใช่ไหมช่วงนี้คอนเทนต์ที่ลงเนี่ย
ฉันจบหาป้าเหรอ
โอ้แค่นี้เล่นป้าเลยเหรอครับ
เราอยากเปลี่ยนคนด่าบ้างครับ จากคนยิงศพด่าใช่ไหมเปลี่ยนมาเป็นแฟนคลับไอบาร์บี้ด่าผมบ้าง ไม่ลงทุนเลย ไหนๆก็ไม่ลงทุนแล้ว เปิดตัวให้หมดเลย อ๋อ นี่เปิดไปแล้วนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวใส่ skill ก่อน อ่ะโอเคคุณผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะไปเล่น เดี๋ยวผมจะมาใช้ skill ให้ดูกันนะครับ ผมจะทำลาย ice wall 2ลูกนี้นะครับ นี่นะ ice wall เห็นว่ามี2ลูก มันสามารถทำลายได้4ลูกเลยนะครับ ลูกน้องผมบอกมานะครับ ลูกน้องที่ชื่อไอบาร์บี้ครับ ดูนะทุกคนทำลายได้4ลูก แต่ผม test ให้ดูนะว่า2ลูกเฉย คือมันเป็น skill ยิงนะเว้ย คือถ้าเกิด ice wall อยู่ไกลอย่างเงี้ยเราต้องยิงให้โดนนะ อ่ะดูนะคุณผู้ชม ปิ้ว เป็นไง ฮาคิแห่งราชันหายเกลี้ยง
เหมือนมึงเหวออะ
แต่มันไม่สามารถทำลายโคโน่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูซิว่าในโหมดแรงเนี่ยมันจะมีประโยชน์สักแค่ไหนนะเอ้ามีคนมาด้วยเหรอวะเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเขาทักทายแล้วว่ะ สวัสดีครับ
แบกได้ไหมครับผม
ผมแบกผู้ชายไม่ไหวดิผมปกติแบกแต่ผู้หญิงอะครับ
โอ้
อุ้มแตงอะรู้จักไหมอุ้มแตง
เป็นคนมันเล่นแบบว่าเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ
อ๋อเพิ่งกลับมาเล่นเหรอครับแล้วตั้งนานทำไมไม่เล่นนะครับไปไหนมา
นะครับผม อ๋อก็ไม่มีเวลาเล่นครับ
อ๋ออายุเท่าไหร่ละครับ
อายุ16ครับผม
อายุ16เอ้าทำไมไม่มีเวลาเล่นแล้วอะเรียนเยอะเหรอ
ไม่ครับทำแต่งงานครับผม
เอ้าทำงานแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เอ้ยดีดีดีสู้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 แล้วยังเรียนอยู่ปะเนี่ย
เอ่อผมไม่เรียนนะครับ
เอาเหรอเออพี่เข้าใจอยู่แหละสู้ๆน้องแล้วยังอยากเรียนปะ
ใช่ครับผม ไม่ไม่ไม่ผมไม่อยากเรียนอะ
ถ้าไม่อยากเรียนแล้วก็ต้องตั้งใจทำงานนะรู้เปล่า
ครับผม
โอ้สาระมาเน้นๆเลย เฮ้ยเราจะรอดปะเนี่ย
อะไร ไม่รู้เลยพี่โอทำตรงไหนเนี่ย
นี่ไงพาลงนี่ไม่ต้องกลัวพี่ตึงพี่ตึงพี่โหดเอ้ยน้องน้องระวังน้อง
อยากจะ ผมไม่โดนครับพี่เอาตัวพี่ไปรอดก่อน
โอ้พี่หนีแล้วพี่หนีแล้วพี่หนีแล้ว
ต่อยหัวแตกต่อย
<laughs> มันแตกเหรอ
อ่าแน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ย
ผมเล่นไอ้ BAW กับลูกซองเพียวป่ะ
โอ้ยพี่มีปืนละปืนพี่โคตรโหดเลยไอพี่เจอคนพี่เจอคน S S W S W S W อุ้ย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 เจ็บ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 ดาวดาวแล้ว
ตรงไหน ไงพี่ยัง ผมไม่กล้าลงจากบ้านเลยอ่ะ เพิ่งหัดเพิ่งกลับมาเล่นใหม่
อุ้ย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 หลังพี่มันชุบแล้ววะโอ้โห what the fuck โอ้พี่แตก
โอ้ผมขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรครับ เอ็งชื่อว่าอะไรเนี่ยหนุ่ม
พี่เต้ครับผม
เต้อยู่จังหวัดไหนอะ
นะโคราชนะครับ
โคราชอ๋อใกล้ๆโคกปะ
เออนี่โคกของช่วยครับ
อ๋อเอ้ยนครสวรรค์เขาว่าผู้สาวสวย
แน่นอนอยู่แล้วพี่
เฮ้ยแล้วผู้ชายอะหล่อปะ
คนหล่ออะพี่พูดตรงๆเลย
<laughs> มันต้องทำเสียงงั้นเหรอคุณหล่อพี่ <laughs> รู้จักพี่ไหม
พี่ใครครับผมใครครับเนี่ย
<laughs> พี่ไอซ์ใจเกเรรู้จักเปล่า
ชื่อในฟีฟามันก็บอกนะพี่
เออใช่นั่นน่ะสิ
เออ
พี่ทำ YouTube นะน้องรู้จักไหม
เดี๋ยวผมลองติดตามดู
เอ้ยที่พี่ชอบทำคอนเทนต์หม้อหญิงอ่ะ
พ่อหญิงเนี่ย
เออหม้อหญิงจีบหญิงทำเขาท้องอ่ะชื่อไอซ์อ่ะ พี่ชื่อไอซ์เองพี่ชอบเด็กผู้หญิงแบบกำลังเด็กๆอ้อๆเนี่ยพี่แบบชอบหลอกมาดูคอมที่บ้าน
เออ ต่อยหัวดิพี่
มีคนโอ้โหมีคนแต่ไม่มีปืน
ต่อยหัว
น้องรักน้องรักไม่เอาน้อง
ต่อยหัวหัวแตกเรียบร้อยพี่
น้องรัก เอ้ยเอาเรื่อง
เอ้าผมเล่นไอ้ตา
เฮ้ย มานี่ว่ะพี่นักแข่งเก่าเชื่อพี่นักแข่งอีสปอร์ตอ่ะรู้จักเปล่า
ว่าซ่าน
วาซานแปลว่าอะไรวาซาน
ว่าไป
อ๋อว่าไป อ๋อแล้วมันไม่พูดว่าไปทำไมต้องพูดวาซาน อันนี้วัยรุ่นอะไรครับวัยรุ่นเมกาหรืออะไร
วัยรุ่นอเมริกาบางนาครับผม
<laughs> ทำไมต้องเมกาบางนา
ก็อยู่แถวๆตามทุ่งนาครับ
อ๋อแล้วเองทำงานอะไรอยู่เนี่ย
ทำไปเรื่อย
ทำไปเรื่อยแล้วส่วนใหญ่ทำอะไร
ทำไปเรื่อย
คือเขาจ้างทำอะไรก็ทำอย่างนั้นนะ
ๆทำได้หมดอะพี่
เฮ้ยมีคนไปขอดูดาวพี่นะแข่งเก่าเชื่อพี่โดดตามพี่มาเห็นตัวข้างล่างป่ะตัวข้างล่างอ่ะเอ็นข้างล่างเห็นไหมเห็นไหม
ว่า เลยพี่ผมมี VTS อยู่ พี่เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้ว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  เฮ้ยหนุ่มระวังอุ้ย
เออ ข้าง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  พี่ไอ้ใจร้าวเร็วๆมันมาแล้ว
เอ้ย พี่ไปช่วยแล้วพี่ไปช่วยแล้ว
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนพี่ พี่ไอ้ใจร้าว
เฮ้ย
สองคนพี่
เฮ้ยยิงโดนกระทะอีกโอ้เกิน
อืม
โอ้
โอ้
มันโป มันโป ยิงโดนมันโปกระทะ มันโปกระทะไอ้น้องโอ้
มาลีสอง
โคตรไก่เลยกูโอ้อีกตาไปน้องโอ้
เปิด
ไม่ได้รีวิวเลยอ่ะพี่มารีวิวตัวใหม่เนี่ยเฮ้ยพี่เพิ่งเห็นเอ็งใส่หมวกฟางเหรอวะโคตรเท่คนหล่อเท่เขาใส่กันหมวกฟางเนี่ย
ใช่ครับผมต้องสับสอง
เอาจริงอะนะไอ้น้องอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นู่นอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้สองคนเลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งน้อง
ยึดเท่
แตกแตกแตกไงล่ะ
ปีอะไรเนี่ยผมไม่ได้เล่นมา3 ปีไม่รู้เลยเนี่ยมันเป็น
ปืนใหม่ปืนใหม่ เป็นไงยิงหัวนะครับโหดเกินอะลากหัวด้วยอ่ะ
อย่างนี้ต้องมี highlight แล้วพี่
เออเดี๋ยวพี่ตัด highlight เลยเอาแบบเฟี้ยวๆเลยเป็นไงพี่บอกแล้วรอบนี้ของจริง
ดู
พี่ไม่ได้ลอง skill ตัวใหม่เลยอ่ะดูวะดูวะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูดูวะ ดูวะอ่ะนี่ดู
ดูเลย
ดูไอ้วอพี่เท่ปะไอ้วอพี่เท่ปะ
พี่
เอ๊ะดูเป็นไงอ่ะเดี๋ยวพี่เสกให้วอหายไปเลยดูนะ ปิ้ว เป็นไง
ยี่เจ๊
เย้เค เป็นไง
มันปล่อยลูกโป่งน้ำแบบ PB
โอ้โหเอ้ยเอ็งเล่น PB ด้วยเหรอโอ้โหใช่เหรอเอ็งรู้จักหนูอันตรายปะ
ผมรู้จักแต่แค้นสลายพี่ผมเล่นแต่ลูกซอง
เออกูไม่รู้จักมึงแล้วไอ้เหี้ยเอ็งไม่รู้จักหนูอันตรายจริงๆเหรอที่แม่งโหดหล่อๆไอ้เนี่ย
ผมรู้จักแต่แฮปปี้ PB
โอ้ ออกที่กูไปเลย หิวลูกปืนว่ะอยากกินลูกปืนแทนข้าวว่ะ
เบื่อส้มตำแล้วอยากกินส้มตำ
แย่ลู
เร็วๆๆๆๆวิ่งหนี
ไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มึงวิ่งหนีนะมึงมาให้กูยิงก่อนเร็วๆพี่ เฮ้ยกูจะ
แตก
พี่อีกตัวอีกตัวอีกตัวเข้มมันเปิดโดนโด
นี่ไงนี่ไง เปิดโคโน่อะเราอุ้ยอุ้ยอุ้ยคนมาตายวอช่วยพี่หน่อยตายวอช่วยพี่หน่อยไอ้วอไอ้วอคนมาคนมาคนมาดีนะเองช่วยตัวตึงไว้ได้อ่ะ
ตัว แน่นอนอยู่แล้วพี่
เออพี่ตัวตึงเลยเนี่ยมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะมันยิงพี่ตัวเมื่อกี้
อยู่ที่ปารีสไหลไฟ
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บพี่ mark อยู่เห็นนะพี่ mark อยู่มันเพิ่มเลือดมันเพิ่มเลือดดูเดี๋ยวพี่ใช้ฮาคิราชันเสกมัน down แล้วน้องมัน down แล้วมัน down แล้วไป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 โอ้มันชุบเร็วมันชุบไวมากเลย
พี่เขาบอกพี่ แต่มัน
เจ็บมัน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 เจ็บพี่ mark ก็อยู่เห็นป่ะพี่ mark ก็อยู่เองอย่า down นะน้อง
เข้าหัวเรียบร้อย
มันไปชุบมันไปชุบมันไปชุบ
ชาร์จไปชาร์จ กูมีระเบิดนะไหมวะ เอาไม่มีว่ะ พี่มีระเบิดป่ะ
มีปลาแล้ว แตกสองเป็นไงล่ะพี่บอกแล้วพี่นักแข่งเก่าไอ้น้องเอ้ยเห็นคนนั่นเห็นคนนั่นน่ะเห็นคนนั่นน่ะนั่นน่ะป้อมอ่ะป้อมอยู่ป้อมน่ะไอ้ป้อมนอนอยู่ได้รู้จักว่าป้อมนอนอยู่ได้อ่ะเออมันย่อให้เรามันย่อให้เราเออย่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 อเออย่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 อเอออย่าไปยิงมัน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 
แม่ เดียว
ย่อกันเหรอย่อ
ป้อมไหนพี่
ป้อมหน้าไงอีหน้าเราเนี่ย
ป้อมไหน ผมไม่เกี่ยวนะพี่
เออย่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 อมันไม่ยิงกันเราไม่ยิงกัน เอ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เสร็จกูแล้วมึงฆ่ากูโดนแน่
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว เออมันลงมาแล้ว
กูจะเอาเคียวฟาดหน้ามึงกับชอบ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง ปักธงมาหนึ่งทีโป้งนี่เออเดี๋ยว
บ้าเลยสองตัว
เอ้ยอยู่ไหนอะ
แล้วมีคน ไอ้วะพี่ ทำไม
มาพี่ช่วยแล้ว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 
โอ้โหพี่ประเด็นเนี่ยผมไม่มียา มึงให้ไอ้วอกูทำไมกูไม่มียา โอ้ พี่ดูไอ้วอผมนี่โคตรเฟี้ยวอ่ะ
เฮ้ยมันโหดอ่ะมันโหดอ่ะมันโหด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 
พี่ผมไม่มียา
แตก มันแตกมันแตกมันแตกนี่ปักไอ้วอนี่ปักธงไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอ้ยแล้วเออแล้วไอ้นี่ยังไงเนี่ยเอาเลือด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 เลือดเลือดนี่เลือดพี่เอาไป
แล้วคนเห็นทำไม
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเดี๋ยวมันเหลี่ยมเดี๋ยวมันเหลี่ยม เพิ่มเลือดนะเออเนี่ยมันให้ยาแล้วเออมันทิ้งทุกอย่างเลยว่ะ
ตายซะ
เฮ้ยมันทิ้งทุกอย่างเลยอย่ายุ่ง
โง่
อะไรวะมีแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย เอ้า
มันเป็นเด็กดี
มันไปตายวงมันไปตายวง ดูมันดิมันไปตายวง
ไม่ได้กูจะฟันมัน
โอเคคุณผู้ชมครับคลิปนี้โอ้โหเราเจอสารพัดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมใหม่แล้วก็คอนเนตี้ <laughs> โคตรปั่นโอเคเรามาตอนแรกจะมารีวิวพวก skin ตัวใหม่เว้ยแต่ว่าคราวนี้เราไม่ได้มารีวิวแล้วโอ้โหเราไปสนุกสนานกันซะก่อนโอเคครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะบ๊ายบาย